สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ รูเบน ดิอาซทึ่งในความสามารถของเออร์ลิง ฮาแลนด์ในขณะที่เขาสามารถปรับตัวเข้ากับสโมสรใหม่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างรวดเร็วและดีเยี่ยม นักเตะทีมชาตินอร์เวย์รายนี้ย้ายไปที่เอติฮัดสเตเดียมด้วยมูลค่า 51 ล้านปอนด์เมื่อปลายเดือนมิถุนาและเขาเริ่มทำประตูได้แล้ว มีปฏิกิริยาที่น่าตื่นเต้นบางอย่างเกี่ยวกับการเริ่มต้น รูเบน ดิอาซได้ให้ข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจว่าชาวนอร์เวย์ได้เข้าสู่ชีวิตในแมนเชสเตอร์ได้อย่างไร ในการพูดคุยกับเดอะซันเขากล่าวว่าเราอยู่ระหว่างการทำความรู้จักกันกับเขา เขาก็ทำความรู้จักกันกับเรา เกมจะช่วยให้เราเร่งกระบวนการต่างๆในเรื่องของความสัมพันธ์ได้มากขึ้น ผมมีความสุขมากที่เขาทำ2ประตูในวันนั้นในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกของเรา มันจะยอดเยี่ยมสำหรับความมั่นใจของเขาเช่นกัน และสำหรับทีมเพราะเรารู้ว่าเขาสามารถให้อะไรเราได้ ดิอาซกล่าวต่อในวันอาทิตย์เราเห็นความช่วยเหลือที่ฮาแลนด์สามารถนำมาให้กับทีมนี้ได้ ณ จุดนี้มันสำคัญมากที่จะเล่นเกมด้วยกัน ที่เขาปรับตัวเข้ากับเรา เราปรับตัวเข้ากับเขา และเขารู้สึกเชื่อมโยงกับทีมมากขึ้นเรื่อยๆ ทีมนี้จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเราทำงานร่วมกันเป็นทีม ฮาแลนด์จะได้สัมผัสประสบการณ์ครั้งแรกของเขาที่เอติฮัดสเตเดียมในสุดสัปดาห์นี้ ซิตี้จำเป็นจะต้องเอาชนะ AFC บอร์นมัธเพื่อค้นหาชัยชนะติดต่อกันเป็นครั้งที่ 2 เพื่อเริ่มต้นการป้องกันตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของรูเบน ดิอาซนะครับที่ได้ออกมากล่าวถึงเออร์ลิง ฮาแลนด์นะครับว่านักเตะเริ่มมีการปรับตัวเข้ากับสโมสรได้มากแล้วนะครับและในเรื่องของการปรับตัวของฮาแลนด์ก็จะสามารถช่วยให้ทีมนะครับสามารถทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำอย่างแน่นอน ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ